สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆใน Channel YouTube ค่ะ ร้านเจริญประดับยนต์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราพามาชมรีวิวงานติดตั้งกันชนหน้าเต็มหล่อๆกันเลยค่ะสำหรับคันนี้จะเป็น FORD Ranger โมเดลปี 2015 นะคะ จะใส่ได้ถึง 2018 เลยค่ะ ลูกค้าเปลี่ยนตัวกระจังหน้าพร้อมกับตัวกันชนหน้าไปด้วยพร้อมกันไปเลยนะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะก็คือแบรนด์ GDD นั่นเองนะคะ พี่ๆหลายๆท่านที่อยู่ในวงการแต่งรถนะคะสไตล์อเมริกันนะคะหรือว่าจะเป็นแบบแต่ง Ford เป็นหลักนะคะ น่าจะพอคุ้นเคยกับแบรนด์ GDD ดีนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ลูกของ Option ค่ะ ราคาจะ soft ๆกว่านะคะ แต่ว่าสวยไม่แพ้กันนะคะ ตัวงานจะเป็นสีดำด้านค่ะ มาพร้อมไฟสปอตไลท์แล้วก็ตัวไฟหรี่นะคะ ที่เป็นระบบแบบ Daylight ขออภัยที่เป็นระบบแบบ LED ด้วยกันเลยนะคะ ที่สำคัญเราแถมฟรีห่วงเมกาสีแดงให้ด้วยนะคะ ราคานี้ฟังดีๆเลยคุณพี่ขาพร้อมติดตั้งยังไม่รวมตัวกระจังหน้านะคะ 16,000 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ติดตั้งฟรีเหมือนเดิมนะคะสำหรับลูกค้าแฟนเพจที่น่ารักของเราร้านเจริญประดับยนต์ยินดีให้บริการเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่ากันชนหน้าเต็มตัวนี้เราจะรื้อของเดิมออกนะคะ คุณพี่ขาแล้วก็ถ้าคุณลูกค้าหรือคุณพี่หลาย ๆ ท่านเบื่อของเดิมแล้วสำหรับตัวกระจังหน้าจะเปลี่ยนไปด้วยก็ดีนะคะเขาก็จะได้เข้าเซตกันกับตัวกันชนหน้าที่เราเปลี่ยนใหม่นะคะ รายละเอียดใกล้ๆค่ะ ตัวชิ้นงานจะเป็นสีดำด้านนะคะ เป็นสี powder coat ค่ะตัวนี้ใส่ไฟมาจุกๆเลยไม่ว่าจะเป็นไฟสปอตไลท์นะคะ หรือว่าตัวไฟที่เราเรียกว่าไฟหรี่ตัวนี้นะคะ แต่ก็จะเป็นต่อเข้ากับไฟหรี่นะคะ ตัวนี้แล้วก็รองรับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ได้ถึง 6 จุดเลยนะคะ ถ้าคุณพี่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เราบิวให้ฟรีเหมือนเดิมนะคะตัวในส่วนของห่วงเมกานะคะ จะเป็นห่วงขนาดใหญ่นะคะ เป็นห่วงขนาด 5 หุ่นนะคะ บิวมาให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือเราแถมฟรีแหละปกติก็คือจะไม่ได้รวมนะคะ แล้วก็รองรับฟังก์ชันของการลากค่ะ ก็คือมีช่องสำหรับใส่ตัว winch ด้วยนะคะ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเอาไปสำหรับใช้งานลากก็สามารถใส่ได้ไม่ติดเลยนะคะ ระบบไฟต่างๆให้มาครบสวยงามนะคะ นอกจากราคาที่ย่อมเยาแล้วก็คือติดตั้งฟรีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ลูกค้ายังใส่ตัวกระจังหน้าไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าตัว Ford ตัวหนังสือคำว่า Ford จะเป็นสีดำตัดขาวแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ลูกค้าเลือกได้นะคะ อยากจะได้เป็นดำด้านล้วนเลยก็ได้ หรือว่าจะเป็นดำขอบแดง หรือว่าดำขอบขาวแบบในไลฟ์นะตอนนี้ก็สวยเข้ากับสีรถเลยค่ะ ตัวกระจังจะบิ้วตัวไฟมาให้นะคะ ซึ่งเราจะต่อเข้ากับไฟหรี่นั่นเองนะคะ สวยงามเป็นแสงสีเหลืองส้มกำลังดีไม่สว่างไม่แสบตาแยงตาผู้ร่วมทางแน่นอนนะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ จ่ายในราคา soft ๆค่ะ ตัวกระจังหน้าเพียง 3,800 บาทพร้อมติดตั้งนะคะ ส่วนตัวกันชนหน้า 16,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ที่สำคัญติดตั้งฟรีเช่นเคยนะคะ ใครกำลังมองหาตัวกันชนหน้าเต็มแบบราคา soft ๆจัดได้เลยนะคะสำหรับรุ่น Darker แบรนด์ GDD ตัวนี้แต่ต้องบอกก่อนว่าจะมีแค่ Ford โมเดลปี 2015-18 เท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นเก่ากว่านี้จะยังไม่มีผลิตนะคะ แนะนำว่าอาจจะดูเป็นแบรนด์อื่นๆ ที่ในราคา soft ๆเหมือนกันก็จะมี Outlander นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 16,500 บาท เช่นเดียวกันนะคะ ใครสนใจสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะคะ หน้าร้านจะอยู่ในซอยพหลโยธิน 119 ค่ะ เข้าซอยมาประมาณ 100 เมตร ร้านจะอยู่ขวามือค่ะ โกดังเจริญประดับยนต์แบบนี้เลย หาง่ายๆ search Google Map ได้เลยนะคะ โกดังเจริญประดับยนต์เราเปิดทำการทุกวันค่ะ แต่ถ้ามีวันหยุดจะแจ้งอัปเดตหน้าเพจ Facebook อีกทีหนึ่งนะคะ ปกติเราจะไลฟ์ใน Facebook เยอะกว่า แนะนำว่าคุณพี่ไปกดติดตาม Facebook ไว้ได้เลยนะคะ เจริญประดับยนต์หรือว่าโกดังเจริญประดับยนต์ก็ได้ เดี๋ยวจะทิ้ง contact ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะ สนใจสินค้าก็ทักแชทเข้ามา add มาเพิ่มเพื่อนกันที่ไลน์ก็ได้นะคะ เป็น LINE Official Account นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ